สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาให้ครับ3คู่หลักๆเรามาเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยครับเชลซีพบบอร์นมัธครับเชลซีเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบอร์นมัธโดยเจ้าบ้านเชลซีจะกลับมาใช้งานชุดใหญ่อีกครั้ง หลังเปลี่ยนทีมในเกมที่ถล่มมอร์แคมป์ FA ครับมาในเกมล่าสุด ส่วนในลีกรั้งอันดับที่ 4 ของตารางพรีเมียร์ลีกด้วย 36 คะแนนจาก 20 นัด พวกเขาตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่ถึง 10 คะแนน ดังนั้นการเก็บชัยชนะในเกมนี้ ถือเป็นสิ่งจำเป็นหากพวกเขาต้องการลดช่องว่าง และอยู่ในการลุ้นแชมป์ต่อไป การเล่นในบ้านของเชลซี มักจะเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ และพวกเขาหวังที่จะเอาชนะบอร์นมัธเพื่อเดินหน้าความสำเร็จในฤดูกาลนี้ ในด้านของบอร์นมัธพวกเขากำลังสร้างผลงานที่น่าทึ่งในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ทีมของอีลาโอลากุนซือของทีมได้รับการยกย่องว่าเป็นทีมที่สามารถโค่นทีมใหญ่ได้อย่างน่าประทับใจ แม้ว่าพวกเขาจะขาดผู้เล่นสำคัญบางคนเนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่ด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งในช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเขาคงมั่นใจว่าพวกเขาสามารถสร้างเซอร์ไพรส์และเอาชนะทีมใหญ่ได้เหมือนกับที่พวกเขาทำมาแล้วในฤดูกาลนี้ และเกมนี้คงเป็นอีกเกมที่พวกเขาจะทำแสบด้วยการยื้อผลเสมอหรือไม่ก็แพ้ได้ไม่ขาดอย่างแน่นอนโค้ชเท่งคิดว่าน่าจะเป็นบอร์นมัธนะครับเรามาดูคู่ต่อไปกันก่อนเลยครับคู่ที่2ครับเป็นระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบแมนซิตี้เบรนท์ฟอร์ดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดอยู่ในระดับที่ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกหลังจากการแข่งขัน 20 นัด โดยมีผลงานชนะ 8 นัด และแพ้ 9 นัด ล่าสุดทีมต้องเจอกับความผิดหวังใน FA ครับเมื่อพวกเขาตกรอบที่ 3 หลังจากพ่ายให้กับพีมัตอาไกซึ่งทำให้เขาต้องการลืมความผิดหวังและมุ่งมั่นในการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกให้ดีขึ้นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากประสบความล้มเหลวในช่วงหลังของทีมเป๊ปกวาดิโอลาได้กลับมาโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมโดยการถล่มซอตฟอร์ดซิตี้ไป 8-0 ในการแข่งขัน FA ครับรอบ 3 ซึ่งเป็นการแสดงถึงศักยภาพที่แข็งแกร่งในด้านการโจมตีและการควบคุมซิตี้มีคะแนนอยู่ในระดับที่ 6 ของพรีเมียร์ลีกและถึงแม้การลุ้นแชมป์อาจจะยังไม่ค่อยแน่นอน แต่พวกเขาคงยังมีโอกาสที่จะกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้หวังว่าจะสามารถใช้ฟอร์มที่ดีจากการเอาชนะใน FA ครับมาเสริมสร้างความมั่นใจให้กับทีมในการพบกับเบรนท์ฟอร์ดในเกมนี้ชัยชนะในเกมนี้น่าจะเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยให้ซิตี้กลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อีกเช่นเคยโค้ชเท่งคิดว่าคู่นี้ต้องเป็นแมนซิตี้แน่นอนครับมาขาดแน่นอน ส่วนคู่สุดท้ายวันนี้เป็นคู่ไฮไลท์เลย ระหว่างฟอร์เรนพบลิเวอร์พูลนอตติงแฮมฟอร์เรนเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้านนอตติงแฮมทีมที่ตอนนี้กำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงในพรีเมียร์ลีกพวกเขามีโอกาสสำคัญในการจัดระดับตัวเองขึ้นสู่อันดับที่ 2 ของตารางหากสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูงได้การชนะในเกมนี้ทำให้ฟอร์เรนข้ามอาร์เซนอลขึ้นมาอยู่ที่ 2 ซึ่งจะทำให้ตารางพรีเมียร์ลีกตึงเครียดขึ้นมาอย่างมาก การขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 3 ในตอนนี้หลังจากผ่านไป 20 นัดเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของทีมในการต่อสู้กับทีมชั้นนำนอตติงแฮมจะใช้ข้อได้เปรียบจากเป็นการเล่นในบ้านเพื่อต่อยอดฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ พวกเขาจะต้องรักษาความสมดุลระหว่างการเล่นรุกและรับให้ดี โดยมุ่งมั่นที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการเล่นของพวกเขา การรักษาความมุ่งมั่นและความมีระเบียบวินัย จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ ฟอร์เรนประสบความสำเร็จในเกมนี้สำหรับลิเวอร์พูลทีมที่เพิ่งฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสปอร์ในรอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพของทีมของอาร์เน่สล็อตกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งในเกมล่าสุดกับแอคคิงตันโดยตัวนี้พวกเขายังคงครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่และพร้อมที่จะรักษาความเป็นผู้นำในลีกด้วยการชนะเจ้าถิ่นในเกมนี้ที่จะมาถึงอาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะพยายามใช้ฟอร์มที่แข็งแกร่งในของทีมการแข่งขันเพื่อขยายสถิติการชนะและมั่นใจว่าจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปและพวกเขาคงจะไม่พลาดเป็นหนที่ 2 อย่างแน่นอนเชื่อโค้ชเท่งครับให้ใส่ลิเวอร์พูลไปเต็ม max เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโค้ชเท่งวันนี้ฝากติดตามและกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใส่ไปให้เต็มครับ